กำลังซอยกันบ่าววิทย์ปาดหมูเฮ็ดหยังอ้ายตอนนั้น
อันนี้เฮ็ดกับข้าวครับ
ก็เฮ็ดกับข้าวนั่นว่า
ครับเพราะว่าก็กินเฮ็ดกินอยู่เนี่ย
อ๋อเฮ็ดกิน ยายบวยก็มาซอยหั่นหน่อไม้ปลาทวนก็ปอกหอม ช่วยกันคนละไม้คนละมือฟ้าวแล้ว หม้อบักอย่างใหญ่เห็นบ่ นี่เฉพาะอัน หน่อไม้ที่สาวเจ้ยไปหามาได้นี่พี่น้องนี่เห็นบ่บ่ได้ซื้อเด้
บ่ทันได้ป่นอยู่
นี่ แต่หน่อไม้ไปหามาเอง นี่แม่ค้าเก่าเขาเฮ็ดจั่งใดแล้วก็ ยายบวยแม่ค้าเก่าเด้ อันนี้ก็แม่ค้าประจำอยู่แล้ว
เออ
อันนี้ไอ้เขาเอิ้นว่ากุ๊กตะกี้เคยเป็นกุ๊กกุ๊กโรงเรียน
ปลุกโรงเรียน กับข้าวอาหารกลางวันเด็กน้อย
อืม
สวัสดีจ้
โรงเรียน
สวัสดีค่ะป้าทวน
า
สวัสดีค่ะยายบวย หกจืนแน่พี่น้องเพราะว่ากำลังเฮ็ดกำลังอันนี้เนาะจังค่อยเคลียร์ แกงเปิดหน่อไม้ทั้งใส่หมูใส่เห็ดแล้วก็ป่นเห็ดไข่ ชุดใหญ่หม้อใหญ่ก็เลยต้องใช้เวลาต้องใช้ ต้องใช้เวลาแน่น่ะนะเฮ็ดโดนก็ต้องซอยกันเฮ็ด ละป่นเห็ดไข่เปิดในยายบวยเปิดโชว์ ซอยกันเฮ็ดพากันเฮ็ดตั้งแต่ตีสี่ตีห้าบ่แม่นได้เตรียมเตรียมของพวมตำแล้วสดๆร้อนๆสี่โมง
โอ้
โอ้โห
อันนี้แกงเปิดหม้อใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ใส่เห็ดใส่หมูนี่
งามๆเด้อจ้ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แกงเปอะบักอย่างแซ่บเด้อจ้า
ใส่เห็ดผึ่งผึ่งหวานนำ นี่เห็ดปวกเห็ดรวมเห็ดไข่ป๊าด้
อู เดี๋ยวเห็ดเดี๋ยว
นี่ เอาไปถวายเพลแล้วก็ แล้วก็แบ่งพี่แบ่งน้องกินนำค่ะ
ทานพี่ทานน้องนำเด้อจ้าเด้อ
แม่น นี่บุญกฐินของเรา หามาด้วยใจช่วยกันทำด้วยใจเอออิ่มบุญไปนำกัน
เรือนะน่า
เออ เอาฮ้อนฮ้อน
อัวเรือ
แซ่บๆเด้อจ้าเด้อ
ฮ้อนฮ้อนควนถวยๆ
อุ้ยคำใหญ่ๆเด้อนี่
โอ้ยเห็ดเผิ่งหวานเฮ้อเฮ้อแล้วแล้ว
อุ้ยเห็ดเห็ดเพิง
จ้าจ้า
เออเออ ไปไป
ไป คือรถนี่
ไป เดี๋ยว
ข้าวหม้อแกงหม้อ ผักผักลืมผัว โอ้ย ไปซาเล้งนี่แหละค่ะพี่น้อง มีกะละมังกับผัก ยายเอง
นะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับที่กราบเรียนเชิญ
คุณแหละเขาไปลึกๆเลย
นะครับเอ่อเมื่อ
จัดอยู่ที่โรงเรียนบ้านหัวนาเอาไปอีก
เวลาเริ่มเวลาสิบนาฬิกา
ยับไปอีกคุณ
นะครับ
ยับไป
พี่น้องนะครับที่ได้เรียนเชิญประชาสัมพันธ์
ยับไปพุ่นว่าเป็นหยัง
มันหนักเลย
นะครับที่ได้ มาร่วมบริการกับพี่น้อง
เตรียม
นะครับในความรักความเมตตานะครับสำหรับโรงทานนะครับทุกท่านนะครับ
เตรียมเพล
ขอกราบขอบคุณ
หมอแกงไงคือจังบ่มายกล่ะ
ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็จะประชาสัมพันธ์ให้แต่ละท่านนะครับว่ามีมีกี่โรงนะครับตอนนี้ก็
ตะปือให้ตะปือไอ้วิทย์ เดี๋ยวยายบวยเดี๋ยวให้ผู้ชายเขาโยกยายบวย
นะครับทางประธานผมก็ยังไม่ไม่ไม่ได้รับทราบนะครับเดี๋ยว อีกสักพักนะครับ ขอขอบคุณไปยัง พี่น้องอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับไม่รู้จะพูดยังไงครับพ่อพี่น้องของเรา
เอ้าพักให้หลวงพ่อน้ำแน่หลวงพ่อแล้วมักอันนั้นไหม
นะครับด้วยความรักความเมตตาความกรุณา
มักผม อืมจัด
ของพี่น้อง
ไอพี่ตู่
นะครับที่ให้ความสำคัญใน
ค่ะ
ละไม้คนละมือ
ค่ะ
ด้วย แรงใจของพี่น้องนี่แหละ นะครับถึงได้เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทุกปี
โอ้ยบ่มีก็เอากระสอนก็ได้เด้อ
ให้พ่อพี่น้องของเราเนี่ย
ได้พักมาบางอย่างคักเลย
ได้
อืม
ใครไปเก็บอีบวยนะเออ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ไปเก็บมันนั่นนะ ไปเก็บมื้อนั้นแหละเออ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบวรพระพุทธศาสนา
ไปเก็บอยู่ไสไปเก็บหน้าผู้ใดดอกข่อยก็บ่ฮู้อีลำยองพาข่อยไปข่อยบ่ฮู้ข่อยบ่ฮู้หน้าผู้ใด
หน้าพ่อใหญ่เสาบ่
ในป่าย่างแหม
นะครับท่านใดที่ยัง
หลังเพจ
มีแรงจิตแรงศรัทธา
เทียนเทียนไม่แถวเทียน
แรงใจ
ค่ะ อาหารตามฤดูกาล
แจ้งทางที่ กองทางนะครับสำหรับ
ป่นเห็ดไข่ก็แกงเปื้อมาแรงค่ะ
กรสเลือดก็ทองนะครับ
เอามาให้กินแล้ว
ก็รับบุญร่วมชาติด้วยกันนะครับของพี่
กฐินสามัคคีบ้านหัวนาค่ะ
แค่คนเดียว บุญครั้งเดียวก็ไม่ได้
ปีนี้เป็นสามัคคีรวมกันนะชาวบ้าน
เราต้องบุญพร้อมกัน เรามียี่สิบคน
ทวดทวดเฮ็ดหยัง
ได้เยอะไปกว่านั้น
ทวดทวดอย่าลืมไปกินอันป่นเห็ดโพนเด้อ
นะครับพ่อพี่น้องของเรา
ทวดทั้งสองทวดนั่นแหละ
ผมเชื่อว่าบ้านเราของเราเนี่ย
โอ้ยบ่ฮู้ย่างไปดอกอีหลา
นะ
คงจะได้
โอ
บุ
้
ไปยากมายาก
ญได้ชาติได้กุศลครับผมเนี่ย
ลงมากับกลับ
ข้าวเนี่ย
อ่า
สวยอยู่ทีเดียว
พอดีแหละปนมาถวายเพล
งามหลายครับ แมนบอกแต่ไปขายเป๊กไหนสิบบาทตัว
เห็นแต่เขา เห็นแล้วก็ยกไม้ ก็ลงไม้กิน
เขาไม่เป็นไรครับเป๊กเขา
อ๋อ จ้ะ
ย่างไปกินไปหยาดย่างไปบ่ได้ดอก
สื่อเนาะ
อืม
ท่านใดจะ อนุโมทนาบุญข้าวเปลือกก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับ แรงใจแรงศรัทธา อันใดก็แล้วแต่ครับเป็นบุญเป็นกุศลด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการทานไม่ว่าจะเป็นกล้วย ไม่ว่าจะเป็นหมาก ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าว นะครับพี่น้องของเราเนี่ย สร้างแรงใจไม่ว่าจะเป็นผ้าไตรบางคนก็ แล้วแต่ด้วยจิตใจของทุกท่าน ยังเป็นบุญ นะครับเป็นบุญเป็นกุศลด้วยกัน นะประชาสัมพันธ์ไปยังพ่อแม่พี่กี่โมงผ่านแล้วนะครับเรียนเชิญครับพ่อพี่น้องครับ ท่านใดที่มาแล้วก็เชิญนั่งที่เก้าอี้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็ ทางสารถีก็จะเตรียมพร้อมไปรับพระคุณเจ้า
ไปเพลไปถวาย เพลแล้วก็มาเฮือนหลานสาวตาโดยมาจากกรุงเทพ สวัสดีค่ะนี่นิชาโตเป็นสาวแล้ว หลานสาวตาโดยนู่นเชอเอมอืมเชอเอม โอ้ยเห็นหมาหน่อย เอานำโชคออกมาไปดูไปหมุนมันไปตั้งแต่หกได้ลูกย่านหมาแต่ทั้งย่านทั้งหัก อืมตาตา เล่นก็น้องนิชา นิชาอยู่มไหนแล้ว
อยู่มสองแล้วค่ะ
โอ้อยู่มสองแล้ว ตาโดยเด็กแต่หลานสาว เขามาตากเข่า เชเอม ไหนไหนขนม ซื้ออะไรมามั่ง มีดซีรี ฮะ
อืม
แม่ แม่
หนูไม่กลัวหมา
หนูไม่กลัวหมา
แม่หนูไม่กลัวหมา เหรอเหรอเหรอ
<laughs>
ไหน
อ่ะ
ไหน
ลูกสาวตาโดยมาหอดเมื่อกี้นี่เอง ตำสม แก้วตำสม
เอาตีล่ะเห็นกันยาหาเลย
เออเอาติละตำสมกินกับกระปู
เออ
แม่จับมาแม่จ๋าจับไหม
เออหกหก
ไม่หนูแม่ก็ไม่กลัว แม่ก็ไม่กลัว
มาตากเขาแล้วก็กลับมือใด
กับวันจันทร์แรงๆ
ก็มันจะแรงๆ นิชาปิดเทอมเหรอหรือยังไงเปิดยัง
มา
เปิดเปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วค่ะ เชอเอมไปโรงเรียนหรือยังลูก เชอเอม อยู่ปอไหนแล้ว โอ้ยคนหมุนเอ้ย
โอ้บอกอยู่เบิดมือ
นะ
เดี๋ยวสาขาเบิ้งบอกอยู่เบิดบือเบิดแว่นบ่มีรถละ
<laughs> เขาได้ข่าวว่าคนตัวน้อยๆนี่มุน
มุนกมู
มุนกว่ามู ว้าวุ่นเลย
เอ็มหมามันหาวนอน มันง่วง
เอิ้นให้มาเบิ่งกับปู แต่กี้มาเบิ่งกับปูดีดี <laughs> เดี๋ยวนี้เห็นหมาหน่อยแล่นใส่หมาหน่อยเลย
โอ้ย
น่ะ
อาชิว ระวังตกนะคะลูก อุ้ยหมามันจะกระโดดนะลูก
เอาซ้ำนี้เลยค่ะพี่น้องเก็บบรรยากาศให้เบิ่งมื้อนี้อาจจะบ่ได้ไปทางใดมาทางใดเด้อค่ะฮ้อนฮ้อนฮ้อนแดดฮ้อนฮ้อนอ่ะเชอเอมสวัสดีค่ะหน่อยทางนี้ลูกสวัสดีค่ะโอ้สวัสดี <laughs> หันใจนำกับบ่ทัน